คลิปนี้ก็จะพามาวัด expansion valve ของ daikin นะครับ อ้างอิงตามหนังสือที่ทาง daikin ก็ให้มาเลยนี่ วัดจาก pin 5 ไปก่อน 5 1 5 คู่กับ pin ที่ 5 คู่กับ pin ที่ 1 pin ที่ 5 คู่กับ pin ที่ 2 pin ที่ 5 คู่กับ pin ที่ 3 pin ที่ 5 คู่กับ pin ที่ 4 ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ 5 pin นะครับ เรามาลองวัดกันเลย แล้วก็ค่าที่ได้ก็คือ ใกล้เคียง หรือเท่ากันนั่นเอง ถ้ามีผิดพลาดแม้แต่ คู่เดียวก็แสดงว่าตัวนี้เสีย พินที่ 5 ก็จะเป็นสีแดงนะครับ มันจะเป็นสีแดงสายเส้นนี้ สายเส้นนี้เลย ใกล้มองไม่ค่อยเห็น 5 กับ 1 ก็จะได้ 49 โอห์ม 48 เดี๋ยวมันยังไม่นิ่ง ประมาณ 48 ครับ แล้วก็สายสีแดงคู่กับสายสีเหลือง วัดไปเรื่อยๆนะครับ จะได้ 48 อีกตัวหนึ่ง สายสีส้มก็จะได้ 47 ถือว่าใกล้เคียง ใกล้เคียงถือว่าใช้ได้ครับ ไม่ห่างกันมาก อันนี้ก็จะได้ 49 จะได้อยู่ประมาณนี้ 48 47 49 ถือว่าตัวนี้ยังใช้ได้ครับ แต่ว่าถ้ามี คู่ไหน ที่ว่าค่ามัน เตลิดไปไกล ก็แสดงว่าชุดนี้เสีย โอเคครับผม